สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะตุ๊กก็มาต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะคะ วันนี้จะมาบอกถึง 5 สาเหตุของการเกิดโรคหอบหืดนะคะ ว่าสาเหตุอะไรที่ทำให้เราเกิดโรคหอบหืดนะคะ มีดังต่อไปนี้ค่ะ มาดูกันเลยค่ะ สาเหตุของโรคหอบหืดนะคะ ข้อที่1นะคะ คือสารที่ก่อให้เกิดอาการภูมิแพ้ทั้งในและนอกสถานที่ค่ะ เช่น พวกเกสรดอกไม้ รังแคสัตว์ ขนสัตว์ ฝุ่น ละออง ไรต่างๆนะคะ มลภาวะต่างๆนะคะ ที่มาตามอากาศค่ะ ก็เป็นหนึ่งสาเหตุนะคะ ที่ทำให้เกิดโรคหอบหืดค่ะ ข้อ2นะคะ คือสารก่อให้เกิดมลพิษต่างๆนะคะ ในอากาศนะคะ อย่างเช่น สารเคมี ก๊าซต่างๆ ควันบุหรี่ ไอระเหยของน้ำมันนะคะ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ข้อ3นะคะ การติดเชื้อไวรัสแบคทีเรีย แล้วก็เชื้อราตามอากาศต่างๆค่ะ ข้อ4นะคะ สภาพอากาศนะคะ ที่เย็นและแห้งนะคะ จนทำให้เกิดการกระตุ้นของหลอดลม เกิดการหดตัวส่งผลทำให้ผู้ป่วยหายใจลำบาก และทำให้มีอาการหอบหืดกำเริบได้นะคะ ข้อ5นะคะ เกิดจากอาหารและยาบางชนิดนะคะ ตรงนี้นะคะต้องคอยดูแล้วก็ระวังด้วยนะคะ ที่กล่าวมานี้นะคะก็คือ 5 สาเหตุนะคะ ที่ทำให้เกิดอาการโรคหอบหืดนะคะ ตรงนี้นะคะก็เป็นสาระดีๆนะคะ ที่ตุ๊กนำมาฝากนะคะ เล็กๆน้อยๆก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะคะ กับท่านที่ได้ฟังคลิปนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวตุ๊กจะนำสาระดีๆมาฝากอีกนะคะ ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ